J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งนะคะ วันนี้นะคะคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ ค่ะเด็กๆแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่สาระการเรียนรู้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนเต้นประกอบเพลงไปเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ
Green, pink, yellow, red, blue, brown, black and white. Every day, every night, color is everywhere. Traffic light, look at flag over there. Color is everywhere,
ค่ะ
every day, every night. Green, pink, yellow, red, blue, brown, black and white. Every day, every night, color is everywhere. Traffic light, look at flag over there. Color is everywhere, every day, every night.
ค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเราก็ได้จบลงแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้นะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทบทวนอ่าสีภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ว่าสีในภาษาอังกฤษอ่านว่าอย่างไรบ้างคะเด็กๆอ่าเด็กๆไปทบทวนพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ อ่าไปดูที่สีแรกกันเลยนะคะ color สี ต่อไปนะคะ สีอะไรคะเด็กๆ red สีแดง red สีแดง เก่งมากเลย ให้เด็กๆอ่านออกเสียงดังๆนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆสีอะไรคะ yellow สีเหลือง yellow สีเหลือง เก่งมากๆเลยนะคะ ไปดูสีต่อไปกันเลยค่ะ สีต่อไปสีอะไรคะเด็กๆ pink สีชมพู Pink สีชมพู อ่า เด็กๆอ่านออกเสียงดังๆเลยนะคะ ไปดูสีต่อไปเลยนะคะ สีอะไรคะเด็กๆ Green สีเขียว Green สีเขียว เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆสีอะไรคะ อ่า สีส้มภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ Orange Orange สีส้ม Orange สีส้ม เก่งมากๆนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงดังๆเลยนะคะ สีต่อไปนะคะเด็กๆ Blue สีน้ำเงิน Blue สีน้ำเงิน เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ Sky blue สีฟ้า Sky blue สีฟ้า เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ Purple สีม่วง Purple สีม่วง ต่อเลยค่ะ White สีขาว White สีขาว ไปดูสีต่อไปเลยนะคะ Gray สีเทา Gray สีเทา ไปดูสีต่อไปกันเลยค่ะ Black สีดำ Black สีดำ เก่งมากๆเลยนะคะ ไปดูสีต่อไปกันนะคะเด็กๆ Brown สีน้ำตาล Brown สีน้ำตาล ค่ะเด็กๆค่ะคุณครูรุ้งอยากให้เด็กๆนะคะ ทบทวนสีด้วยนะคะ เด็กๆอ่าให้เด็กๆอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จำสีด้วยนะคะ ว่าสีภาษาอังกฤษเขาว่าอย่างไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกทบทวนด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆเมื่อเราทบทวนคำศัพท์สีภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทำการบ้านนะคะการบ้านของเราวันนี้อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เด็กๆ หนังสือ Standard เอ บี ซี เล่มที่หนึ่งนะคะ ก็คือเล่มนี้นะคะ ให้เด็กๆหยิบมาเตรียมไว้รอเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ หน้า ยี่สิบแปด นะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจากรูปภาพไปยังคำศัพท์นะคะเด็กๆคะเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจากรูปภาพรูปภาพแรกเป็นรูปภาพกระทะรูปภาพกระทะให้เด็กๆมาอ่านออกเสียงคำศัพท์ก่อนนะคะเด็กๆโยงไปเลยค่ะ P A N pan แปลว่ากระทะกระทะนะคะเด็กๆคำศัพท์ที่สองนะคะเด็กๆโยงไปเลยแล้วค่อยไปอ่านนะคะ P E N pen ปากกา P E N pen ปากกา อ่าต่อไปนะคะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปไก่นั่นเองอ่าเด็กๆโยงไปก่อนนะคะ อ่าเด็กๆมาอ่านออกเสียงตามคุณครูรุ้งค่ะ H E N hen แม่ไก่ อีกหนึ่งรอบนะคะ H E N hen แม่ไก่ ต่อเลยค่ะ ต่อไปรูปอะไรคะเด็กๆ รูปหมวกนะคะ รูปหมวกภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเด็กๆ H A T hat หมวก H A T hat หมวก ค่ะ ให้เด็กๆจำคำศัพท์แล้วก็รูปภาพด้วยนะคะ เด็กๆจะได้จำคำศัพท์ได้นะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านในหน้าที่ ยี่สิบแปด ของเราก็ได้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะอ่าเด็กๆมาดูเลยนะคะอ่าเด็กๆโยงไปเลยค่ะ รูปค้างคาวนั่นเองนะคะอ่าให้เด็กๆมาอ่านออกเสียงตามคุณครูรุ้งนะคะ B A T bat ค้างคาว B A T bat ค้างคาว ต่อไปนะคะอ่าเด็กๆโยงไปก่อนเลยค่ะอ่ารูปอะไรคะ ระฆัง B E L L bell ระฆัง ต่อเลยนะคะ B E L L ระฆัง ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปแมวนะคะ ค่ะเด็กๆโยงไปเลยนะคะ C A T cat แมว C A T cat แมว ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านในหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็ได้เสร็จลงแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สามสิบ นะคะ เด็กๆคะมาอ่านออกเสียงตามคุณครูรุ้งนะคะ K I N G King แปลว่า พระราชา ต่อไปนะคะ R I N G Ring แปลว่าแหวนนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆโยงเส้นจากภาพไปยังตัวหนังสือนะคะ หรือคำศัพท์นั่นเองอ่าคำแรกเลยอ่ารูปภาพแรกนะคะ เด็กๆมาดูเด็กๆต้องโยงไปไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปพระราชาเด็กๆต้องโยงไปคำว่า King นั่นเองนะคะ รูปภาพที่สองเป็นรูปภาพแหวน เด็กๆต้องโยงไปคำว่า อ่าริงนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆโยงเส้นเสร็จแล้ว เด็กๆก็ทำอะไรคะ อ่าเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่าพระราชาเด็กๆต้องใส่ชุดสีอะไร เด็กๆสามารถระบายได้ตามจินตนาการเลยนะคะ คุณครูรุ้งจะไม่บังคับสีนะคะ ให้เด็กๆอยากใช้สีอะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ คุณครูรุ้งจะใช้ สี ที่มีในคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆอยากระบายสีอะไรเด็กๆก็ระบายได้เลยนะคะ เด็กๆคะไประบายสีกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะสำหรับการบ้านในหน้าที่สามสิบก็ได้เสร็จลงแล้วนะคะ เป็นการโยงรูปภาพอาจลงโยงจากรูปภาพไปยังคำศัพท์นั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆเสร็จกันหรือยังคะถ้าเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะ เด็กๆคะมาดูคำศัพท์เหมือนเดิมค่ะอ่าเด็กๆคะมาดูคำศัพท์นะคะ W I N G wing แปลว่าปีกนะคะอ่าต่อไปนะคะ S I N K sink แปลว่าอ่างล้างจานนะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆนะคะ อ่านคำศัพท์เสร็จแล้วเด็กๆมาโยงเส้นจากภาพไปยังตัวหนังสือนะคะ ค่ะเด็กๆเราไปโยงเส้นกันนะคะอ่ารูปภาพแรกเลย รูปแหวนเด็กๆต้องโยงไปไหนคะอ่าโยงไปคำศัพท์นี้เลยคำว่าริงนะคะอ่ารูปภาพปีกเด็กๆสังเกตคำศัพท์ด้านบนนะคะ เด็กๆก็สามารถโยงไปได้เลย แล้วก็รูปภาพสุดท้ายเด็กๆก็สังเกตคำศัพท์ด้านบนนะคะ เด็กๆก็สามารถโยงไปได้เลย เมื่อเด็กๆโยงเสร็จแล้วเด็กๆต้องทำยังไงคะ อ่าใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนั่นเองนะคะ อ่าเด็กๆอยากระบายสีอะไรได้ ตามจินตนาการเลยนะคะ อ่าคุณครูรุ้งจะระบายเป็นเพียงตัวอย่างให้เด็กๆดูเท่านั้นนะคะ ค่ะเด็กๆสามารถระบายได้เลยนะคะ อ่ะระบายไปเลยค่ะ วิธีการระบายสีเด็กๆต้องระบายยังไงคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆต้องระบายให้อยู่ในในรูปภาพนะคะ ถ้าเด็กๆระบายออกนอกรูปภาพสวยไหมคะอ่าไม่สวยนะคะ อ่าเด็กๆก็ระบายได้ตามใจชอบเลยนะคะ เด็กๆอยากให้รูปภาพของเด็กๆมีสีอะไรเด็กๆก็สามารถระบายได้เลยอ่าคุณครูรุ้งระบายเป็น เพียงตัวอย่างให้เด็กๆดูเท่านั้นนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านของเรานะคะ มีกี่หน้าคะเด็กๆอ่ามีทั้งหมดสี่หน้านะคะ มีตั้งแต่หน้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็ สามสิบเอ็ด นะคะให้เด็กๆทำการบ้านกันทุกคนนะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว ให้ส่งมาที่คุณครูประจำชั้นของเด็กๆเองนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ตรวจความถูกต้อง แล้วก็ประเมินพัฒนาการการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการ โยงเส้นแล้วก็ระบายสีของเราก็ได้เสร็จลงแล้วนะคะอ่าต่อไปนะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปฟังเพลงอีกหนึ่งรอบดีไหมคะอ่าเด็กๆไปฟังเพลงอีกหนึ่งรอบเลยค่ะ
Green, pink, yellow, red, blue, brown, black and white. Every day, every night, color is everywhere. Traffic light, look at flap over there. Color is everywhere, every day, every night. Green, pink, yellow, red, blue, brown, black and white. Every day, every night, color is everywhere. Traffic light, look at flap over there. Color is everywhere, every day, every night.
อ่าสนุกไหมคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆคะ สำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านกันทุกคนนะคะ เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันคุณครูรุ้งก็มีความห่วงใยจะมาฝากถึงเด็กๆเช่นเคยนะคะ ก็คือให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมให้เด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงโดยการใส่แมสล้างมือบ่อยๆ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้วันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.